กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆทุกคนเนาะ มื้อนี้เราสิพามากิน จืนหมากเผ็ดที่บ่เผ็ดเนาะ หน้าตาที่จืนหมากเผ็ดที่บ่เผ็ดก็สิเป็นจังซี่แหละ เดี๋ยวแกะกล่องให้เบิ่งก่อนเนาะ แหม เดี๋ยวสิให้เบิ่งจังซี่เนาะ นี่จังซี่ล่ะ นี่เพิ่นจืนใส่หมากงาเนาะ มันก็บ่เผ็ดปานใดเดะ หากินได้ง่าย กินกับข้าวนี่แฮ่งแซ่บเลย มันก็คือจืนตั๊กแตน จืนแมงจีนูนทั่วไปหั่นล่ะเนาะ ก็คือพวกพวกนี้แหละ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อ เพิ่นจืนใส่หมากงาเนาะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่แม่นหมากงาได้บ่แม่นแก่นหมากเผ็ด แก่นหมากเผ็ดนี่เพิ่นเอาออกนั่นเด้อเนาะ เพิ่นเอาออกหมดเหลือแต่อันหมากเผ็ดนี่นะ แล้วเพิ่นเอามาจืนใส่หมากงา อืมก็แซ่บอยู่เนาะ อีกคำหนึ่งก่อน อืมแบบที่หูเบิ่งก่อน อืมแซ่บหลายเนาะ มันก็บ่เผ็ดปานใด หากินกับข้าวนี่แฮ่งแซ่บเลยคือจืนตั๊กแตน อืมแซ่บอยู่ เดี๋ยวนี่แต่แซ่บบ่
แซ่บ
เผ็ดบ่
บ่
เนี่ยน้องผู้น้อยนี่ก็ยังว่าบ่เผ็ด อืมนะหมากเผ็ดนี่จืดหมากเผ็ดใหญ่จืนก็ได้หมากเผ็ดแห้งจืนก็ได้เนาะ อันนี้นี่มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่บ่แม่นแก่นหมากเผ็ดได้ มันเป็นแก่นหมากงาเพิ่นจืนใส่หมากงาหั่นนะเนาะ เข้าใจติ อืมกรอบหลาย อืมหาจะไปโรงเรียนมาแล้วไปโรงเรียนมาแล้วก็มากินลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะถ้าจืนหมากเผ็ดนี่มันบ่เผ็ดปานใด มันก็แฮ่งแซ่บเลยบ่แซ่บปานทอดตั๊กแตนพู้นนะ ตั๊กแตนยังบ่พอจะบอกกินกับข้าวเนี่ยโอ้สุดยอดเลย แซ่บแซ่บแซ่บสมห้านเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าแซ่บอีหลีได้หลานเพิ่นหันกินหมดสองกล่องสามกล่องพู้นนะหลานเพิ่นหันหลานเจ้าของห้างพู้นนะ ก็เลยมาซื้อมาเบิ่งว่ามันสิแซ่บแท้บ่เนาะ อันนี้ก็หาก็หาสิเคยกินครั้งแรกนะนี่แถวตามเวียงจันทน์มีหลาย เขาเจ้าขายบักหลายๆซะเนาะ แซ่บอีก มันก็บ่เผ็ดปานใดมันคือทอดตั๊กแตนหั้นแหละ แมงจีนูนประมาณหยังประมาณนั่นแหละ มันก็แซ่บอีก ແຊບອີຫຼີໄດ໋ ອືມ ເພິ່ນจืออันเหือกงาเนาะ ถ้าอันอยากให้พวกเฮาเฮ็ดวิธีจืนนี่นะ พวกเฮาขอได้บ่ ขอซับสไครบ์ร้อยซับเนาะ แล้วพวกเฮาจะมาบอกวิธีจืนว่าพวกเขาเจ้าจืนจังใดแน่ พวกเขาเจ้าอั่นเฮ็ดจังไดจึงบ่เผ็ด จืนแบบใดอะแกะออกแบบใดนี่นะ พวกเฮาขอได้บ่ ขอประมาณร้อยคนนี่ก็พอเลยปะ เฮามื้อนี้นี่ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องวิทูลพาเพลินนี่ หาจะได้สักเจ็ดคนเนาะ หาฮอดห้าสิบก็ได้ปะ ห้าสิบนี่นะ พุ่งขึ้นห้าสิบในภายทิศนี้นี่ล่ะ ภายทิศนี้นี่แหละ และสิบอกวิธีจืนจืนจังใดให้บ่เผ็ด เพิ่นแกะออกจังใดเนาะ แกะออกจังใด ซื้อหมักเผ็ดมาจังใดจังใดหั่นนะ จืนเขาเจ้าอันจะได้แซ่จะได้ต้มน้ำเนาะ จึงจะบ่เผ็ด พอมาแล้วก็ขอกินก่อนเด้อ อืม ว่าถ้าผู้ใครอยากให้พวกเขาบอกวิธีกะ คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ติดตาม ซับสไครบ์ให้ได้ ภายในที่นี้ห้าสิบคนเนาะ ห้าสิบคน หลายก่อนห้าสิบนี่ก็ดีเนาะ ผู้ค้านี้เขาก็บ่มีอย่างหลาย เขาก็ขออวยใจให้พรทุกๆคนที่มารับฟังรับเบิ่งพวกเราตลอดจนฮอดนี้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงยืนยาวเนาะ ฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปก่อน มันก็บ่เผ็ดปานใดมาเด้ อืม บ่เผ็ดปานใดถ้าอยากมาเด้อนี่ ให้บอกวิธี อืม ให้อยากให้ลงคลิปวิธีอยู่ ถ้าอยากให้บอกวิธีเฮ็ดละ คอมเมนต์มาได้เด้อ ขอจบคลิปเท่านี้ล่ะ กินก็ใกล้สิหมดแล้วนี่ คลิปเท่านี้เนาะ